แกะกล่องหูฟัง Acer เอ เอช อาร์ หนึ่งห้าห้า ตัวกล่องมีบุบที่ด้านข้างนิดหน่อยครับ แต่กล่องหูฟังจริงๆ มีกันกระแทกห่อไว้อยู่ สภาพกล่องหูฟังก็ดีครับ เต็มร้อยเลย แล้วถ้าแกะพลาสติกดูของข้างใน ก็จะเจอกับคู่มือครับ ส่วนหูฟังก็จะอยู่ในซองพลาสติก หูฟังก็อยู่ในสภาพดี เป็นของใหม่ ไม่มีรอยขีดข่วน และหูฟังด้านในก็สภาพดีเต็มร้อยเหมือนกัน ส่วนกล่องด้านข้าง ด้านในก็จะมีสายชาร์จ Type C เป็นสายสั้นๆมาให้ครับ แล้วถ้าเอาหูฟังมาลองใช้งาน หูฟังเชื่อมต่อได้ครับ เสียงออกหูฟังใช้ได้ ไม่มีปัญหา ซึ่งของที่เราจะได้ทั้งหมดก็มีตามนี้เลย หูฟัง Acer แท้หรือเปล่าไม่รู้ แต่บอกได้ว่าเสียงดี เบสชัด ใส่ได้สบาย แล้วมาลองฟังเสียงจากหูฟังกัน
เธอราวกับนางงามจักรวาลไอ้คนอย่างฉันคงไม่ With your smile, let me take it to the sky เธออย่าเพิ่งทำแบบนี้
เสียงดีกว่าหูฟังบางรุ่น ในงบราคาเท่าๆกัน ทีนี้เรามาดูเรื่องดีไซน์ตัวหูฟังกันบ้างครับ กล่องหูฟังจะเป็นแบบกล่องเหลี่ยม ขอบมน ถึงจะเรียบๆ แต่ก็ดูแพง แล้วที่ข้างกล่องเขาก็จะมีแผ่นที่เป็นร่อง ช่วยให้จับถือแล้วไม่ลื่นมือ สีผิวก็จะเป็นแบบผิวด้าน รวมๆ คือดูดีเลยครับ ส่วนตัวหูฟังก็ออกแบบมาได้พอดีกับรูหูมากๆ เวลาใส่แล้วไม่รู้สึกอึดอัด ใส่นานๆได้สบาย หรือถ้าหูฟังมันแน่นไป แล้วก็เปลี่ยนขนาดจุกหูฟังได้ครับ เพราะในกล่องเขาจะแถมจุกเปลี่ยนขนาดมาให้พร้อม ดีไซน์รวมๆ ออกแบบมาได้ดี ดูทันสมัย สู้กับแบรนด์อื่นได้ ถ้าพูดถึงเรื่องวัสดุความแข็งแรง จะเป็นพลาสติกเป็นหลักครับ ความหนาความแข็งแรงก็ไม่ได้ต่างจากหูฟังรุ่นอื่น ในระดับราคาเดียวกันสักเท่าไหร่ แต่จุดที่ผมรู้สึกชอบ คือตรงฝาปิดครับ สปริงแข็งแรง เปิดปิดฝาได้แน่นมาก ทำให้เวลาใส่กระเป๋า เราก็ไม่ต้องกลัวว่าฝามันจะเปิดได้เอง ส่วนแม่เหล็กดูดหูฟังด้านในก็ดูดได้แน่นมากๆ ตัวหูฟังไม่หลวม เขย่าแรงๆแล้วยังไม่หลุดเลยครับ ถ้าให้คะแนนเรื่องความแข็งแรง ผมให้อยู่ที่ เจ็ด เต็ม สิบ เลย ขนาดกล่องหูฟังก็จะเล็กกว่าฝ่ามือนิดหน่อย จับกำได้พอดีมืออยู่ ส่วนหูฟังก็ขนาดกำลังพอดีครับ ไม่ได้ใหญ่มาก การจับหูฟังก็ยาวพอดีกับนิ้วมือ น้ำหนักรวมทั้งกล่องกับหูฟังจะหนักที่ประมาณ สี่สิบ กรัม บอกได้เลยว่าน้ำหนักเบามาก พกใส่กระเป๋านี่แทบไม่รู้สึก แล้วถ้าใครยังฟังเสียงหูฟังตัวนี้ได้ไม่ค่อยชัด เรามาลองฟังกันอีกรอบครับ
พูดมามันจะได้ไหมค้างคาถ้าเธอรักเขา
I'm not cute anymore. I'm
โทนเสียงโดยรวมก็จะออกไปทางเบสนิดหนึ่ง แต่เบสก็ไม่ได้หนักมาก โทนเสียงก็ฟังได้สบาย ไม่อึดอัด และเสียงที่ใช้หูฟังในการโทร
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลครับ ผมกำลังพูดผ่านไมค์ของหูฟังตัวนี้ มันตัดเสียงรบกวนไปบ้างไหม
พอผมได้ลองทดสอบจริง มันตัดเสียงรบกวนได้ไม่ค่อยเยอะครับ ตอนพูดมันยังมีเสียงรอบข้างเข้ามาอยู่เลย แต่ในเรื่องความอึดแบตเตอรี่นี่ไม่ต้องพูดถึง ผมได้ลองใช้งานต่อเนื่องยาวๆ แบบไม่ได้เก็บเข้ากล่องชาร์จ ใช้ความดังประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ปรากฏว่าหูฟังอยู่ได้นานเกือบ แปด ชั่วโมงเลยครับ แล้วถึงจะมีแจ้งเตือนแบตใกล้จะหมด ทีนี้มาดูเรื่องสถานะไฟของกล่องชาร์จกันบ้างครับ เวลาที่กำลังชาร์จกล่อง มันจะมีไฟสีแดงกระพริบติดแบบนี้ ถ้าแบตเต็ม ไฟสีแดงก็จะติดค้างครับ ส่วนหูฟังเวลาที่กำลังชาร์จในกล่อง มันจะมีไฟสีขาวติดขึ้น แล้วถ้าแบตหูฟังเต็ม ไฟสีขาวมันก็จะดับไป ถ้าถามว่าหูฟังรุ่นนี้เหมาะกับใครบ้าง เหมาะกับคนที่หาหูฟังราคาถูกไม่กี่ร้อย ที่แบตอึดๆ เหมาะกับคนที่ใช้ฟังเพลงดูหนังทั่วๆไป มีโทนเบสนิดหน่อย เหมาะกับคนที่ชอบของมีแบรนด์ ดูแล้วไม่ใช่ของก๊อป ทดสอบแต่ละย่านเสียง หูฟัง Acer เอ เอช อาร์ หนึ่งห้าห้า เสียงจะเป็นยังไงมาฟังกันครับ มาฟังที่ย่านเสียงต่ำหรือเสียงเบสกันก่อน ย่านเสียงเบสครบ เริ่มได้ยินเสียงตั้งแต่ความถี่ ยี่สิบ เฮิรตซ์ ต่อไปย่านเสียงกลาง ย่านเสียงกลางก็ออกมาครบชัดเจนครับ และย่านเสียงแหลม ย่านเสียงแหลม ผมได้ยินที่ความถี่สูงสุดประมาณ หมื่นเจ็ดพัน เฮิรตซ์ แล้วถ้ามาลองฟังเสียงจากเบสตรงๆ เพลงที่เน้นคำร้อง
แย่จัง ทำไมมันคล้ายโดนเธอทำร้ายตรงใจ
ฟังเพลงฟุ้งๆ แนว dream pop
ในดวงตาฉันล่องลอยไป
และเสียงแหลมอย่างโซโล่กีตาร์ โทนเสียงโดยรวมถือว่าดีครับ ฟังแล้วไม่อึดอัด แถมมีเบสมาให้นิดหน่อย ส่วนเสียงดีเลย์เวลาเล่นเกม ดีเลย์ก็น้อยมากๆ เสียงออกพร้อมๆกับการกด skill เอาไว้ใช้เล่นเกมได้ ไม่ต่างจากรุ่นที่มีโหมดเกมเลยครับ มาดูฟังก์ชันการใช้งานหูฟัง Acer เอ เอช อาร์ หนึ่งห้าห้า รุ่นนี้กันครับ ก่อนอื่นมาดูวิธีเชื่อมต่อบลูทูธกันก่อนครับ ให้เราไปเปิดบลูทูธ เอาหูฟังออกจากกล่อง แล้วมันจะเชื่อมต่อกันอัตโนมัติ ทีนี้ก็มาเลือกเชื่อมต่อบลูทูธ เอ เอช อาร์ หนึ่งห้าห้า ตอนนี้ก็พร้อมใช้งานแล้วครับ ส่วนฟังก์ชันกดใช้งานหูฟัง ให้เรามาแตะเซ็นเซอร์ด้านข้าง แถวรูด้านล่างตรงนี้ครับ มันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ วิธีเปิดปิดหูฟังก็จะมีอยู่ สอง แบบ แบบแรก แค่เราเก็บหูฟังเข้ากล่องแล้วปิดฝา มันก็จะตัดการเชื่อมต่อแล้วปิดให้เอง หรือแค่เราเปิดฝากล่องออก มันก็จะทำการเชื่อมต่อให้อัตโนมัติ แบบที่สอง แตะเปิดปิดที่หูฟัง วิธีนี้เราต้องยกเลิกการเชื่อมต่อหูฟังก่อนนะครับ แล้วมาแตะค้างไว้ประมาณ ห้า วินาที
Power off. Power on.
การเพิ่มลดเสียงให้เรามาแตะหูฟังหนึ่งครั้ง หูฟังข้างขวาเพิ่มเสียง ส่วนหูฟังข้างซ้ายลดเสียง การเล่นหรือหยุดเพลงให้เรามาแตะที่หูฟังข้างไหนก็ได้ติดต่อกันสองครั้ง การเลื่อนเปลี่ยนเพลงให้เรามาแตะหูฟังค้างไว้ประมาณสองวิครับ หูฟังข้างขวาเลื่อนไปเพลงถัดไป ส่วนหูฟังข้างซ้ายย้อนไปเพลงก่อนหน้า การรับหรือวางสายให้เรามาแตะที่หูฟังข้างไหนก็ได้ติดต่อกันสองครั้ง ส่วนการตัดสายไม่อยากรับพวก call center ให้เรามาแตะข้างไหนก็ได้ ค้างไว้ประมาณสองวิ และสุดท้ายการสั่งงานด้วยเสียง ให้เรามาแตะที่หูฟังข้างไหนก็ได้ครับ ติดต่อกันสามครั้ง แกะดูคุณภาพด้านในจะเป็นยังไงมาดูกัน โดยผมจะเริ่มแกะที่ตัวหูฟังก่อน มันจะแกะออกได้ง่ายกว่ากล่องชาร์จครับ ดึงเอาจุกยางหูฟังออก แล้วถ้าเรามาดูใกล้ๆ ก็จะเห็นกับรอยประกอบของหูฟังอยู่ แล้วผมก็จะใช้คัตเตอร์ ค่อยๆเอามางัดตามร่องรอยต่อ เวลาแกะจะแกะออกได้ยากหน่อย เพราะเขาติดกาวเอาไว้แน่นอยู่พอตัว นี่ก็จะเป็นด้านในหูฟัง มันก็จะมี driver หูฟังอยู่ กับก้อนแบตเตอรี่ก้อนเล็ก สายไฟก็ค่อนข้างจะเล็กครับ ส่วนแบตเตอรี่มันจะมีบอร์ดที่คอยควบคุมไฟการชาร์จติดไว้ที่ก้อนแบตเลย ส่วนตรงก้านหูฟัง ก็จะเป็นบอร์ดควบคุมทั้งหมดครับ บอร์ดวงจรก็ดูดี ยึดได้แน่นหนา ด้านในหูฟังก็จะมีแค่นี้แหละครับ ไม่ได้มีอะไรมาก แล้วเรามาแกะที่ตัวกล่องชาร์จกันดูบ้าง โดยผมจะค่อยๆงัดตามขอบรอยต่อของมัน ตัวกล่องชาร์จมันจะแกะออกได้ยากพอตัว หลังแกะออกได้แล้ว มันก็จะหลุดออกมาทั้งยวงแบบนี้ การประกอบด้านใน แต่ละชิ้นส่วนก็ยึดได้แน่นหนาดีครับ แล้วส่วนด้านหน้า อันนี้ก็คือไฟ แอล อี ดี ของกล่อง แบตเตอรี่จะมีความจุอยู่ที่ สามร้อย มิลลิแอมป์อาวร์ ซึ่งขนาดของมันก็สอดคล้องกับความจุครับ ตัวกล่องชาร์จโดยรวมก็ประกอบได้แน่นหนา อุปกรณ์ก็ดูดีใช้ได้เลย ส่วนภาพรวมทั้งกล่องชาร์จและหูฟัง สำหรับผม ผมว่าคุณภาพดูดีกว่าหูฟังรุ่นอื่นๆ ในงบราคาเท่าๆกัน ก่อนซื้อมาดูข้อดีข้อเสีย หูฟัง Acer เอ เอช อาร์ หนึ่งห้าห้า ข้อดีข้อแรก เสียงดีเหมาะสมกับราคา โทนเสียงออกไปทางเบสนิดๆ ข้อดีข้อสอง แบตอึดมากๆ ชาร์จหูฟังหนึ่งครั้งอยู่ได้เกือบ แปด ชั่วโมง ข้อดีข้อสาม ดีไซน์สวย ออกแบบมาใส่สบาย ไม่อึดอัดหู ข้อดีข้อสี่ เชื่อมต่อได้ไว เสียงดีเลย์หูฟังน้อยมากๆ ส่วนข้อเสียข้อแรก การโทรไม่ค่อยตัดเสียงรบกวน ไม่เหมาะเอาไว้โทรคุยงานนานๆ ข้อเสียข้อสอง ไม่มีแอป หรือปรับเสียงที่หูฟังเพิ่มเติมไม่ได้ และนี่ก็เป็นข้อดีข้อเสียของหูฟัง Acer รุ่นนี้ ส่วนถ้าใครอยากได้ลองเอาไปใช้งาน กดที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์